ที่ของหนูหนูทานแล้วมันหมดพอดี เขาบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าคุณหมอเขาแนะนำให้รับประทานเลยเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะโชคดีที่หยงไปเจอน้องเขาพอดีสินค้าเขาก็หมดที่เขาไปรับประทานไปซื้อผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อตามท้องตลาดมารับประทานทีนี้หยงเขาก็ถามว่า เออแล้วพี่หยงเป็นยังไงบ้างแล้วก็ present ในเรื่องของเราว่า เออแต่ก่อนนะเออเห็นไหมพี่ก็มีอาการเจ็บป่วยตรงนั้นตรงนี้น้องก็เห็นเรานะคะเขาก็ถามว่าเรื่องใบหน้าใบตาเห็นไหมแต่ก่อนหน้าพี่อะดำกระเป็นหน้าทาอะไรก็ไม่เข้าน้องก็เห็นอยู่น้องเขาเออใช่แล้วพี่หยงดูสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เล่าเรื่อง ราวต่างๆที่เราแล้วทำไมเราถึงมาเจอน้องเขาก็เลยถามว่าแล้วพี่ทำไมพี่ได้มาเจอ Probiotics อย่างเงี้ยแล้วพี่มีความมั่นใจแบบไหนเพราะเห็นพี่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพมาหลากหลายตัวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้น้องเขาฟัง แล้วเล่าในเรื่องความประทับใจที่ผลิตภัณฑ์เขาได้ดูแลสุขภาพเราอะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าน้องเขาเลยว่าโอ้ใช่ดูพี่ดูแข็งแรงขึ้นนะคะเห็นไหมคะนี่คือตัวเราจะบ่งบอกคนอื่นเขาอาจจะไม่มองเรานะคะนี่โยงก็เลยมาคิดถูกคิดขึ้นว่า ถ้าเราไปเจออีกคนนึง ที่เขาแบบโอ้โหดูเขาแบบรวยแต่ว่าเขาเดินอะสุขภาพไม่ดีแต่เราไปเจออีกคนนึงที่เขาไม่มีอะไรแต่ทำไมดูเขามีออร่าดูเขามีแข็งแรงทั้งที่อยู่ในวัยเดียวกัน ทุกท่านคะคนไหนจะเป็นจุดสนใจที่เรามองเราก็ต้องมองคนที่สุขภาพดีใช่ไหมคะว่าโอ้เขาไปทำอะไรทำไมเขาสุขภาพดีจังเลยขนาดเขาอยู่ในวัยที่อายุขนาดนี้เขายังไม่เจ็บไม่ป่วยเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะคือตัวเราเขาจะบ่งบอกเพราะฉะนั้นโยมจึงอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสในตัวผลิตภัณฑ์ของเราโดยตรงเลยค่ะเราจะ กล่าว เล่าเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราให้ผู้คนได้รับทราบนะคะหากเราไม่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เหมือนที่หยงบอกมาเนี่ยการที่เราจะบอกหรือเป็นจิ๊กซอว์หรือว่าเป็นสะพานบุญอะเราจะพูดได้ไม่เต็มปากเราเลยค่ะว่า เราเออเราก็กินอยู่นะทำไมมันไม่ดีทำไมเราไม่เห็นผลลัพธ์อย่างนี้ค่ะหยงก็เคยได้ยินนะคำว่าไม่เห็นผลลัพธ์อยากให้ทุกคนเข้าใจในเนื้อตัว ตัวร่างกายของเราอะเราใช้เข้ามานานการฟื้นฟูดูแลสุขภาพของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนเห็นผลเร็วมากนะรับประทานเพียงหนึ่งถึงสองแคปซูลก็เริ่มเห็นผลแต่บางคนต้องรับประทานเป็น หนึ่งอาทิตย์หรือว่าเป็นสิบแคปซูลหรือว่าเป็นหนึ่งกระปุกอย่างเงี้ยถึงเห็นผลก็มีนะคะนี่ก็คือการฟื้นฟูสุขภาพของแต่ละคนแต่ละเคสจะไม่เหมือนกันค่ะ อยากให้เปรียบเทียบตรงอีกอย่างหนึ่งนะอย่างเราไปหาคุณหมอสองคนป่วยเป็นโรคเดียวกันนะคะไปหาคุณหมอคุณหมอให้ยามาเหมือนกันนะคะแต่อีกคนนึงทำไมเขาหายไวแต่อีกคนนึงต้องไปพบคุณหมอครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยค่ะนี่คือ เซลล์ของร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนกันการรับประทานอาหารแล้วก็ ผลต่างๆปัจจัยต่างๆของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราอยากให้ทำความเข้าใจมากมายเลยค่ะทุกท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของสุขภาพและประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจแน่นอนเลยค่ะหยง confirm และฟันธงได้เลยค่ะว่าท่านใดที่อยู่กับ Probiotics ปิ้งเป๊ะ บอกเลยว่าท่านจะประสบความสำเร็จทั้งสุขภาพของร่างกายประสบความสำเร็จทั้งสุขภาพเงินทองแน่นอนเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องการค่ะ